สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้ก็โผล่อีกรายเลยนะครับ ที่ขอนแก่น ไม่รู้ไปโผล่จากไหนมาเหมือนกันนะครับ ไปรับเรื่องจากไหนมาเหมือนกันครับแจ้งจับ รักษาการนายกภูมิธรรม ผมถึงบอกไงฮะ พวกนี้ครับ อย่าไปอ่อนข้อกับมันอย่าไปใจอ่อนกับมันครับ คือ ฟ้องอย่างไงก็ชนะ ผมบอกเลยครับ ผมไม่ใช่นักกฎหมายหรอก ท่านภูมิธรรมต้องจัดการครับ รักษาการนายกรัฐมนตรีต้องทำ อย่าบอกว่านี่คือประชาชน ที่เขาเห็นต่างมันไม่ใช่ครับ คือเรื่องแบบนี้ครับ รักษาการนายกภูมิธรรมต้องจัดการให้เด็ดขาดนะ ที่ออกมาแจ้งความครับ หลายคดีทีเดียว นะครับ ไม่ว่าจะเป็น157เริ่มต้นเลย ขบวนการพวกนี้ คือพวกสลิม คือมันไม่ได้คิดหรอกว่าประเทศไทยมันอยู่ใน สถานะอะไรครับ รักษาการนายกรัฐมนตรีเขาทำงานอะไรครับ ตอนนี้ เห็นนายกครับ เห็น รักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับ มีปัญหา คือการทำงานเนี่ยดีนะครับ คือพวกนี้ต้องแกะเกาะกระแสครับ คอยดูสิครับพอมันฟ้องเสร็จเหมือนมันเปิดตัวไง ถึงเวลานั้นมันก็จะไปเลือกตั้ง ผมถึงบอกว่า สำนักนายกรัฐมนตรีโฆษกรัฐบาลครับ ต้องออกมาพูดบ้าง หรือคนที่ปกป้อง คนทำงานของ อย่างท่านภูมิธรรมมั่งครับ จัดทนายเลยครับฟ้องครับฟ้องมาฟ้องกลับครับแจ้งมาแจ้งกลับ นะครับ ผมเชื่อว่า 100% ไอ้พวกนี้ครับถือกระเช้ามากัดตีนเนี่ย ใครจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผมไม่รู้นะ แต่ผมนะ รู้ว่าไอ้พวกนี้ครับยังไงเสียครับมันถือกระเช้ามากราบตีน รักษาการว่านายกรัฐมนตรีครับอย่าไปใจอ่อนครับ ต้องเล่นให้ถึงที่สุดผมบอกเลย อย่าไปใจอ่อนนะ เราก็ได้เห็นครับ สิริโชคโสภาเทพไทยเสนพงศ์ กล่าวหา นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ครับ เรื่องโฟร์ซีซั่นครับ นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ครับใจอ่อน ไปถอนแจ้งความครับหรือใครประสานหรือใคร พูดคุยไม่รู้ครับ ผลสุดท้ายฮะตอนเนี้ย มันก็มาออกรายการกัดอยู่เนี่ย คืออย่าไปเห็นใจหมาบ้าผมบอกเลยครับ อย่าไป เอ็นดูหมาบ้า อย่าไปเห็นใจคนไม่มี เรื่องคุณธรรมอยู่ในใจ อย่าไปเห็นใจคนที่อกตัญญู ต้องจัดการครับ ผมบอกเลยครับต้องจัดการ เอาให้ถึงที่สุดครับ แต่ถ้า รักษาการนายกภูมิธรรมไม่ทำ ผมก็ไม่ช่วยแล้วนะผมบอกเลยนะ ผมจะไม่พูดแล้วนะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้ครับ มันลามแล้ว ผมถึงบอกนะ จากอาเจียนครับ ลามมาสู่กลุ่มพวกนี้ คือใครที่จะมาเล่นการเมืองใครจะหาแสง ก็เอาเรื่องนี้ครับ มาฟ้องมาร้อง มาแจ้งความครับ เพื่อให้คนรู้ว่าตัวเองเป็นใคร เพื่อให้คนรู้ว่าตัวเองนี่ครับมีชื่อมีเสียงครับ กล้าทำกับคนนั้นคนนี้ครับ ผมถึงบอกว่า รักษาการนายกภูมิธรรมครับ ช่วยจัดการอีกตัวหนึ่งฮะ อย่าให้มันผุดมันเกิดครับ ไม่ต้องรับกระเช้าครับ ไม่ต้องรับกราบ ผมบอกเลยครับ คุณอย่าใจดีกับโจร คุณอย่าใจดีกับคนที่ทรยศต่อคุณ คุณอย่าใจดีกับคนที่ ไม่หวังดีต่อคุณครับไม่มีประโยชน์อะไรละครับ คุณจะใจดีขนาดไหนคุณจะยกโทษขนาดไหนก็ไอ้พวกนี้ครับ มันก็เหมือนเดิม มันก็มีนิสัยเร็วๆแบบนี้เหมือนเดิมครับ หลังจากมีการพูดคุยกันว่า จะฟ้องร้อง นักวิชาการ ตอนนี้ ชาวบ้านเล่นแล้ว คือมันมีเนื้อในอยู่แล้วครับมันมีความลึกๆอยู่แล้วว่าการที่มาออกมาแจ้งความเนี่ยครับ สังคมเขาก็ด่าทั้งบ้านทั้งเมืองอยู่แล้ว สังคมเขาก็ไม่เห็นด้วยครับ ผมถึงบอกว่าอย่าตีงูให้หลังหัก อย่าเอ็นดูพวกนี้ครับ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับตัวเองหรอกครับ คือฟ้องกันอย่างนี้แหละครับ ผมเป็นสื่อแขนงหนึ่งครับ ที่ผมเห็นความไม่ชอบธรรม เห็นการใส่ร้ายป้ายสี เห็นกระบวนการพวกนี้ครับที่ยำรัฐบาลอยู่ตอนนี้ครับ เศรษฐาก็โดน อุ๊งอิ๊งก็โดนครับ แม้แต่รักษาการนี่ครับทำงานดีแทบตายครับ อย่าหวังความชมจากพวกนี้ครับอย่าหวังครับผมบอกเลยครับ ไม่มีแม้แต่นิดเดียว ฉะนั้นแล้วครับ รักษาการนายกภูมิธรรมครับ ช่วยฟังเสียงพี่น้องประชาชนบ้างเถิด ช่วยฟังเสียงนะ FC ของท่านบ้างเถิด อย่าไปสนใจไอ้พวกที่ไม่เลือกท่านเลยครับ อย่าไปให้ความเห็นอกเห็นใจกับคนที่ อคติกับท่านเลยครับ ไม่เกิดประโยชน์ครับ นี่คือเสียง FC ของพรรคเพื่อไทยนี่คือเสียง FC ของท่านภูมิธรรมครับ พี่น้องดูนะ พี่น้องในคอมเมนต์นี่ครับ ถ้าใครเห็นด้วยกับหนุ่มเสรภูมินะ จากคลิปนี้นะ ช่วยกด1ด้วยครับ หรือใครอยู่ที่ข้างๆพี่อ้วน เป็นทีมงานของพี่อ้วนครับถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ สะกิดพี่อ้วนหน่อยครับ หรือทนายประจำตัวของพี่อ้วนครับ ขอความกรุณาด้วยครับ ขอความเห็นใจ FC บ้างครับ จัดการให้พวกนี้ให้มันสิ้นซากไปครับ กราบไม่เอากระเช้าไม่เอาครับ เอาอย่างนั้นเลยครับ ทำให้เห็นเลยครับ ถ้าท่านไม่ทำครับ มันก็จะเกิด แตกยอด แตกหนอแตกแขนงแบบนี้ครับ อย่าไปเล่นกับมันครับ จริงอยู่ครับเราไม่อยากถือสาครับ แต่อย่าลืมว่ามันเล่นแรงนะ แจ้งความคดีต่างๆนี่คดีแรงนะครับ เป็นภัยด้วย157ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ละเว้นตรงไหน ผมจึงบอกว่า เอาให้มันได้ร้องไห้กราบตีนบ้างเถอะ แต่อย่าไปรับนะครับว่าคำว่าปักกราบตีนนี่ครับ ไม่ต้องรับครับ ขอขมาไม่เอา ให้ศาลจัดการเลยครับ ขอร้องครับ ต้องบอกขอร้องเลยครับ ผมเห็นข่าวนี้แล้วครับ ผมอยากให้ทำจริงๆ แต่ก่อนผมก็คงจะยังไม่ต้องไปสื่อสารมันอะไรนักหนาหรอกครับตอนนี้ครับ พี่น้องที่ดูคลิปนี้ครับ ถ้าคิดอย่างผม ถ้าเชียร์พี่อ้วนภูมิธรรมอย่างผมครับ ต้องร้อง ต้องฟ้องต้องแจ้งความ คือแจ้งกลับเลยครับ ช่วยกดหนึ่งให้ทีครับ นี่คือเหตุผลที่ผมมาพูดวันนี้ครับ อีกประเด็นหนึ่ง เราก็ได้เห็นแล้วว่า พรรคการเมืองหนึ่งครับ ผมพูดกับพี่หนุ่มโคราช ตอนบ่ายๆของเมื่อวานนี้ครับวันนี้ออกมาแล้วเห็นแล้วครับ คำว่างบประมาณแผ่นดินเนี่ยครับ เขาบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ย จะคว่ำ <laughs> เห็นไหมฮะ รักนักรักหนารักประชาชนทำเพื่อประชาชนแม้แต่ชื่อพรรคเองครับสง่างามเหลือเกินครับ ชื่อพรรคประชาชนครับ แต่บอกตรงๆครับ แม่งไม่เคยช่วยเหลืออะไรเลยครับ ต้องบอกนะ ไม่เคยช่วยเหลืออะไรเลยครับ ประกาศคว่ำร่าง ประกาศคว่ำร่างงบประมาณปี68สันดานไหมล่ะครับ แถลงข่าวโดยสิริกัญญาครับ แกนนำของพรรค บอกจากคว่ำร่าง1ครับเงินเดือนข้าราชการต่างๆ2ครับ หน่วยงานต่างๆ3กับการพัฒนาประเทศนะ เอามายึดโยงกันได้ยังไงครับ ต้องบอกว่า แม้แต่คิดมันก็ผิดแล้วครับ มันไม่ได้หรอกครับ แม้แต่คิดก็ผิดแล้ว การที่จะคว่ำร่างเนี่ยครับมันไม่ใช่ผลประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่งครับ มันเป็นผลประโยชน์ของคนทั้งชาติครับ จบแล้ว จบแล้วพรรคการเมืองแบบนี้ คือมึงขวางทุกเรื่องมึงไม่เอาสักเรื่อง แล้วมึงอยากให้ได้คะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนครับ แม่งโคตรทุเรศบอกเลย ถ้าใครเห็นดีเห็นงามครับ ก็ไม่ได้ว่านะครับแต่ผมมองดูแล้วครับ งบประมาณแต่ละครั้งแต่ละคา งบประมาณแต่ละ ปีครับ จะออกโดยใครก็แล้วแต่ครับ ไม่มีคำว่าแบบนี้นะ ดูความรู้สึกนึกคิดมันสิครับ รัฐบาลจะแจกเงินก็ขัดขวาง รัฐบาลจะทำ20 บาท รถไฟตลอดสายก็ขัดขวางครับ นโยบายต่างๆที่พี่น้องประชาชนต้องการ อ้าปากรอรับอยู่นั้น พรรคการเมืองที่ว่า พรรคประชาชนนี่ครับ มันเพื่อประชาชนตรงไหนล่ะครับ มันเกิดขึ้นมานะครับเป็นพรรคการเมืองครับ เสียงจากรากหญ้า เสียงจากลูกชาวบ้านหลานชาวเมืองทั้งนั้นครับ มึงต้องไปดูก่อนดีว่า ไอ้เรื่องแบบนี้ครับไม่ใช่ขวางทุกเรื่องครับ ก็คือมันกระทบหมดแหละ คิดว่าข้าราชการต่างๆมันชอบหรอครับ เอาไหม สะดุดก็สะดุดครับ เงินเดือนข้าราชการต่างๆแม้แต่เงินเดือนที่มันแดกอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรก็เงินจากงบประมาณนี่นะครับ จะพูดอะไรนักหนานะครับ พูดอันชัดๆนี่ครับ ไอ้พรรคการเมืองอย่างพรรคประชาชนก็แดกเงินภาษีพี่น้องประชาชนนะครับ งบประมาณรายปีนี่แหละ จะอะไรนักหนาล่ะครับ บอกประกาศจะคว่ำโอ้โหครับ ผมนี่ซื้อหวยไม่ถูกจริงๆครับ เราไม่มีวี่แววอะไรที่จะมาคุยนะครับก็เลยเราปรึกษาหารือกับพี่หนุ่มว่าวันนี้คุยเรื่องนี้ครับสุดท้ายครับค่ำๆมาประกาศเลยครับบอกว่าจะคว่ำร่าง เอาเลยครับตามสบายเลยสิริกัญญา มึงจะทำอะไรก็ทำเลยก็พาพรรคทำเลยครับ กูอยากรู้นะว่ามึงจะไปได้สักกี่น้ำครับ ที่ค้านจากเสียงพี่น้องประชาชนค้านรายได้ของพี่น้องประชาชนค้านความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนี่ครับ เชิญเลยครับสิริกัญญา เอาเต็มที่อีหนู นะ หลังจากออกมาปูดว่า10 ล้านครับ ต้อง10 ล้านครับ จ้างยกมือให้ผ่าน งบประมาณครับ คือความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนการพัฒนาประเทศนี่ครับ เขาจะจ้างทำไมเขาถามหน่อยสิครับ ถ้ามีจิตสำนึกของความเป็นคนถ้าเป็นสสพวกนี้ครับมันเป็นคนจริงๆครับ เรื่องนี้ไม่ควรจะพูดด้วยซ้ำไปครับ แล้วผมก็ตีต่างดูแล้ว ไม่มีใครไปจ้างหรอกครับ คำพูดคำจาก็รู้อยู่แล้วมันแง่งตอแหลครับ ตอแหล ไม่มีใครไปจ้างหรอกครับ เพราะว่าเป็นผลประโยชน์เนี่ย เป็นการพัฒนาประเทศไงงบประมาณที่ออกมาเนี่ยมันงบประมาณประเทศเนี่ย แล้วจะจ้างทำพ่ออะไรล่ะ จ้างทำหอกอะไรล่ะครับ นี่เป็นหน้าที่ของมึงครับพิจารณาดูแล้วครับงบประมาณต่างๆนี้ครับ มันลงสู่พี่น้องประชาชนถึงหรือไม่ ไปดูตรงนั้นครับเขาเอางบประมาณไปถึงไหม กูก็เขียนอย่างเงี้ยกูก็เห็นมันเขียนอย่างเงี้ย ตั้งแต่พ่อมึงเกิดยันมึงเกิดอ่ะ มันก็เป็นแบบนี้งบประมาณไทย ขาดดุล นะครับ ตั้งขึ้นมาก็ขาดดุลแล้ว มันก็เป็นแบบนี้ครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยยังไม่เจริญครับ ยังไม่มีเงินที่ล้นเหลือครับ ตั้งงบประมาณต้องขาดดุลอยู่แล้ว แล้วก็บอกว่าถ้าเอาไปตรงนั้นตรงนี้ไปโปะตรงนั้นตรงนี้จะเป็นหนี้เป็นสินครับนั่นเป็นวาทกรรมครับ เราอยากได้รถเราก็ได้กู้ เราอยากได้บ้านเราก็ต้องกู้ ในเมื่อเศรษฐกิจของเราเป็นอย่างนี้ครับ ถามหน่อยว่า ไอ้พรรคประชาชนเนี่ยจะทำอะไรให้เขา มีรายได้บ้างนะครับ ขนาดรายได้ของพี่น้องประชาชนจะมาถึงอยู่แล้วครับมึงยังขวางเลย เขาเรียกว่านี่ขวางเขาเรียกว่าฝ่ายค้านโดยสันดานนะ ไม่ใช่โดยหน้าที่ คือกูไม่ได้เป็นรัฐบาลกูก็จะขวางแม่งทุกเรื่องเนี่ย การเป็นคนที่มีจิตสำนึกครับ มันต้องดูว่ารัฐบาลเขาทำอะไรครับเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนหรือเปล่าครับถ้าเป็นประโยชน์ก็สนับสนุนครับ นี่จะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์เอาแนวคิดตัวเองเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ครับ แล้วก็ออกมาบอกว่าประกาศจะคว่ำครับเอาเลยตามสบายเลยครับ พี่น้องประชาชนจะได้รู้เช่นเห็นชาติเห็นสันดานครับ เห็นถึงนิสัย ว่าไอ้พรรค ที่พ่นน้ำลายออกมาบอกว่ารักพี่น้องประชาชนเป็นคนรากหญ้า มาจากเสียงพี่น้องประชาชนจริงๆครับ ไม่ได้ซื้อใครมาเลยครับแต่เสือกไม่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนเลยครับ เห็นไหมฮะ ไอสิ่งที่มันโพธนามาครับมันประกาศมามันPR ตัวเองพรรคตัวเองมานะครับ มันกลับเป็น เขาเรียกว่ามันตรงข้ามทั้งหมดครับ เราเห็นหรือยังครับคุณลุงคุณป้าที่ไปนะครับไปกินส้มนะครับเป็นไงบ้างครับ สะใจหรือยังครับ ประเทศชาติเสียหายประเทศชาติยามวิบัติอย่างนี้ครับ ยามวิกฤตอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นชายแดนครับมีพรรคเดียวเห่าหอนอยู่นั่นนะครับ แต่เขากระโดง หัวสวที่เขาจะมาล้มระบอบประชาธิปไตยเขาจะมาเกินกินระบอบประชาธิปไตยแม่งไม่เคยพูดเลย หมายความว่าไงครับ มึงบอกว่ามึงจะมาสร้างสรรค์ระบอบประชาธิปไตย มึงจะมาสร้างรูปแบบใหม่ ในสภาผู้แทนราษฎรครับ มึงเห็นเขาโกงมึงเห็นเขาคอร์รัปชันมึงเห็นเขาฮั้วกันครับ เสือกไม่พูดอะไรเลย นั่นหมายความว่าไงครับจะให้ประชาชนเชื่อว่ามึงนี่จริงใจต่อพี่น้องประชาชนเหรอครับ มึงก็สันดานแบบนี้ไง นิสัยแบบนี้ไงครับ เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นครับ มึงไม่ต่างอะไรกับพรรคประชาธิปัตย์ในอดีตเลยครับ ไอ้พวกไดโนเสาร์อันนี้ที่ ใกล้จะเป็นฟอสซิลอยู่แล้วนะครับ ชวนหลีกภัย อภิสิทธิ์เวชชาชีวะบัญญัติบรรทัดฐานพวกนั้นครับ นั่นคือต้นตระกูลมึงครับ แบบเดียวกันเลยครับ ที่ไม่ได้มองเลยครับว่าเขาพัฒนาไปถึงไหน เขาจะทำอะไรเพื่อประเทศชาติครับ กูจะเอาแบบนี้กูจะเอาในแนวนี้ครับ ผมมาพูดตรงนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่น้อยอกน้อยใจนะ มึงจะคว่ำก็คว่ำไปครับ ผมมาพูดให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับทราบว่านิสัยพวกนี้ครับมันเป็นแบบนี้ครับคุณจะไปหวังพึ่งอะไรมันล่ะครับ คุณจะไปเอาอะไรกับมันล่ะ ไอเด็กสารเลวอย่างนี้ครับ มันก็คิดได้แค่นี้ครับ สนุกไปวันๆครับ พูดไปวันๆเท่านั้นเอง เอาความสะใจของตัวเองเป็นหลัก เอาความนึกคิดของตัวเองเป็นหลักครับ มันชัดเจนเหลือเกินครับ ยิ่งนานวันครับ ยังไม่ได้เป็นสมัยที่สองที่สามที่สามไป เราเห็นสันดานพวกนี้ชัดเจนมาก ด่าเขา บอกว่าไม่ทำเพื่อพี่น้องประชาชน นี่งบประมาณนะ ซึ่งไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะ บอกจะคว่ำงบประมาณ หมายความว่าไงครับ งบประมาณ คว่ำงบประมาณก็คือ หยุดการพัฒนาประเทศเนี่ย หยุดการเติบโตของประเทศนี่ครับ ข้าราชการมีเงินไหม ต่อเนื่องไหมครับ ไม่รู้ งบประมาณเนี่ยมันควบคุมทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ ผมย้อนกลับมาทีครับ ไอ้ข้าวที่มึงแดกอยู่ทุกวันเนี่ย อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรก็งบประมาณนะ ไอ้ที่มึงห่อกลับบ้านก็งบประมาณครับ และเงินเดือนที่มึงเอาไปเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่มึงนั่นน่ะ ก็งบประมาณนี่แหละ ชัดหรือยังครับ ถ้าบอกจะคว่ำครับ แล้วพี่น้องประชาชนล่ะครับ ที่เขารอการเติบโตการพัฒนาอยู่แล้วครับ ที่เขาหลงเชื่อพวกมึงอยู่เนี่ย ว่าพวกมึงเนี่ยจะมาแก้ปัญหาประเทศ มาทำให้การเมืองมันดีขึ้น มาทำให้การเมืองมันสะอาดขึ้นครับ เขารู้แล้วครับ งวดหน้ากูบอกไว้เลยครับ ชิบหายแน่ ไม่เหลือแน่ครับ ฝากไว้ให้คิดครับสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ